จุ๊บแจงขึ้นก่อนเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูจุ๊บแจงขึ้นรถกับท้ายคันใหม่ท้ายใหม่นะคะเป็นท้ายระบบไฮดรอลิก
แจงวันนี้ไปทำงานลูก วันนี้ไปแห่งานนะคะ
เป็นบันไดให้ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้พวกเราก็กำลังจะไปแห่งานแต่งนะคะ จุ๊บแจงก็ขึ้น อันนี้ขึ้นเป็นครั้งที่สอง ก็อาจจะยังเกร็งๆช้าๆอยู่ ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะคะ นี่ ค่อยๆก้าว ค่อยๆก้าว
<laughs> ค่อยๆค่อยๆอืมค่อย
ยังยังเกร็งๆกลัวๆอยู่ อ่า
ๆยังไม่ชินค่ะแจงบอก
อ่ะไปจ้า อ่ะไปอีกจ้า
เดี๋ยวชินเมื่อไหร่แจงกดรีโมทลงเองเลยนะคะ
เรียบร้อย ขึ้นไปบนกระบะรถได้แล้วนะคะ
<laughs>
ชึบ โอเค
อ่าเรียบร้อย
ขึ้นรถแล้วก็ต้องปล่อยของกันอีกสักหน่อยปึ๊บ
จุ๊บแจงขึ้นก่อน
เรียบร้อย หนึ่งก้อน
อ่ะปล่อยของบนรถไปหนึ่ง
พับสองก้อน
อ่าเดี๋ยวต่อไปพี่เพนนะคะ
<laughs> เรียบร้อยจ้าขาไป
มาถึงกันแล
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงงานแล้วก็ได้เวลาลงจากรถนะคะ
้วนะคะจุ๊บแจงลงมาเลยลูก นี
อ่ะ ค่อยๆล่ ง ค่อยๆลงอีกนี
อื มค่อยๆลง
่ ก็ยังช้าๆอยู่นะคะ ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ ค
มาลูกมา
่ อยๆแปลกที่ด้วย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
<laughs>
อ่า ก็ค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆลง
นี่ มาถึงแล
อันนี้คือ้มอง
ว
มองคือยังห่วงพี่เพนข้างหลังอยู่นะคะ
มาเร็วลูก
กลัวแต่พี่เพนจะไม่ลงมาด้วย อ่ะลงค่ะลูกลงค่ะ
ยังไม่ยอมลงไม่ยอมลง ยังห่วงพี่เพนอยู่ ยังห่วงพี่เพนอยู่
ลงมาเลยจ้า
พี่เพนมายังพ่อ หนูไม่ยอมลงเลย
อ่ะ ดมก่อน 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 อ่ะ คือเรียบร้อยจ้า
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงที่ ทางบ้านงานแล้วนะคะ